อะไร เมื่อกี้ ของเจ้าเฮ็ดเจ้าจำน้อยครับ เฮ็ดลงเฮ็ดนะครับ
ครับผม
เสียภู
เสียภูมาแล้วใช่ไหม วันนี้แม่ ท่านพันจ่าอากาศเอกท่านธำรง วิชัยภูมิยังอยู่กับเรา เดี๋ยว มาแจกเลยชกถูกใจมาดูครับ มาดวลกันเลยครับ วัดกันเลยใครดีใครอยู่ เข่ามาเข่าคืน นี่แหละสิ่งที่บรรดากองเชียร์แล้วก็แฟนๆต้องการแล้ว ความดุดันความเร้าใจเนี่ยครับ รวบล็อก เอาแล้วเพชรวายุ ซุปเปอร์ท็อป เดินเข้าหาถึงตัวครับหักด้วยศอก คืนเข้าซ้าย ติดเชือกกรรมการแยก เขย่าเขย่า คืนเข้าซ้ายมา เอาแสนแกะออกมา ดักด้วยเข่าเขาเจ้าพายุ ซุปเปอร์ท็อป บิดบิด ตามภาพที่เห็นเนี่ยเป็นของใครถีบกักเอาไว้ เจ้าพายุ หักด้วยศอกที่กกหูซุปเปอร์ท็อปรวบในเด้งเข้าขวา โอ้ยขาใน วิ่งไปชนต่อ ซุปเปอร์ท็อป เจ้าพายุ แย่ อุ้มใต้ปีกเอาไว้ครับเจ้าพายุ กรรมการแยกออกมา ถีบกักบางแข้งยิงหมัดเอาแล้วครับ ครบสูตรมวยไทย มาเท้าเข่าศอก เริ่มเดินถึงตัวครับ ซุปเปอร์ท็อปเขาจับไหนหักไปศอกระยะประชิด คืนเข้าหน้าท้องตีบริบันท้าย โหมหนักโหมแรงเปิดแล้วศอกโอ้ยเจ้าพายุโดนโอ้ย โดน ก็เป็นว่าซุปเปอร์ท็อปโพพิมายสนุกเกอร์